Skibidi Toilet EP ห้าแปดมาแล้วนะนี่ นี่ แล้วเราก็ได้เจอ Cameraman เหยียบหัวอยู่เลยนะครับนี่ แล้ว Cameraman ที่เป็นตากล้องก็กำลังจะไป ข้างหน้า กำลังจะไปกระโดด ดึง แล้ว แล้ว Skibidi Toilet สามารถหันหัวได้ด้วยนะครับ ดูสิ แล้วเขาก็ได้ดึงชักโครกไม่รอเลย แล้วเขาก็ชู ชูแบบนี้ด้วยนะครับ นี่ แล้วเราก็ได้เจอ Skibidi Toilet อยู่สามตัวนะครับ มีปืนอยู่สามกระบอกนะครับ รวมถึงปืนเลเซอร์ด้วยนะครับ แล้วเขาก็ได้ใส่หมวกมานะครับ แล้วก็มีมีดสองอันมีด แล้วเราก็ได้เจอกับ Skibidi Toilet เฮลิคอปเตอร์ที่มีปืนอยู่ สองกระบอก เท่าไหร่ผมมองไม่เห็นนะครับ น่าจะมีสองกระบอก แล้วเราก็ได้เจอ Skibidi Toilet เฮลิคอปเตอร์อีกแล้วนะครับ ก็รวมเป็นสามตัวเลยนะครับ เนี่ย นี่ แล้วปืนเลเซอร์ของ ของ ของ Skibidi Toilet เขาก็ได้ ยิงไปเลยนะครับ อ้าวไม่ใช่สิ ของ Titan Speakerman นี่ โหนี่ไง คิดว่าเป็นปืนของ Skibidi Toilet นี่ กำลังบินมาแล้วเนี่ย แล้วเขาก็ได้ เอาปืนทุบเลย แล้วก็เอาปืนใส่ปากเลยนะครับ ดูสิ อืม ดูสิโอ้โห แล้ว Skibidi Toilet ปืน ปืนกี่กระบอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดกระบอก ก็ได้ยิงมาเลยนะครับ อ้าวไม่ได้ยิงสิ นี่แล้ว Titan Cameraman ก็ได้เอาปืนมา มารวมแล้วก็มาเจาะเลยนะครับ ดูสิโหอย่างเท่เลย แล้วก็ ถีบเลยนะครับเป็นไงควันเลยนะครับควันขึ้นเลย แล้วไททันสปิเกอร์แมนก็ไปเหยียบตรง ตรงนี้นะครับ ตรงคบบนน่ะ แล้วเขาก็ได้บินมานะครับ นี่ แล้วเขาก็ได้จ้องมองกันนะครับ นี่ แล้วเขาก็ได้ยูชูนิ้วนี่นะครับ ไททันคาเมล่าแมน ในวันนี้ก็สปิเกอร์แมนก็ได้มาแล้วนะครับ เมื่อสปิเกอร์แมนตัวแบบนี้นะครับ ยังไม่ได้ปรากฏตัวเลย หลาย อี พี แล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็ได้มาปรากฏแล้วนะครับ ตัวนี้เขาเคยปรากฏ อี พี ห้าเจ็ด นะครับ นี่ ไม่ได้มีแค่นี้ มีเฮลิคอปเตอร์สปิเกอร์แมนอีกด้วย แต่ว่าผมเจอเหมือนคนอะตรงเนี้ย น่าจะเป็นคนอะที่ซ่อนอยู่อะนี่แล้วสปิเกอร์แมนไปเต้นอะไรข้างบนตรงนู้น
ขาดแล้ว
อืม
ผมก็จะมาไปวันนี้
นี่แล้วแล้วเราก็ได้เจอบิ๊กสปิเกอร์แมน
กันไว้ก่อนเดี๋ยว
คาเมล่าแมนสปิเกอร์แมนเต้นอยู่
ซื้อไว้เลย
ต้องไปวัดหรือเปล่า
แล้วเราก็ได้เจอกับสไปเดอร์สปิเกอร์แมนหู
เนี่ย
ไม่ได้เจอมาหลาย อี พี เลยตั้ง
ตลับเมตรวัดไป
คิดว่ามาใน อี พี เดียวเหมือน Skibidi Toilet อี พี ห้าสี่ เฮ้ย สี่ห้า อะไรอ่ะ ห้าสี่ปะ ใช่ใช่ห้าสี่ Skibidi Toilet ที่มันเป็นวิ่งเร็วอ่ะ ปรากฏตัว อี พี ไหนโอก็จำไม่ได้แล้ว โอเค มันยังไม่หมดใน อี พี นี้ นี่ แถมตบมือกันอีก เออแล้วเฮลิคอปเตอร์คาเมล่าแมนก็ได้มา ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ